มาพี่น้องเขามาเก็บเลยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ย บ่ได้ ขาเขาจังไปเอาออกอยู่เฮือนเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยบ่ โอ้ยปาดขาน้ำกับบ่ท่าน เอาไว้นี่ก่อน โอ้ยมาหมานแต่เช้าแต่พี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะมาเก็บน้ำกัน ข้อก็เป็นแหบๆนอนเจ็บคออยู่แต่เมื่อคืนนี่ มันก็ โอ้ย มื่อนี้โซเฟอร์ข่อยคือสิบ่บีบแต่ไรพี่น้อง บีบไล่มั้งล่ะข่อยสิ ข้างบนสิเป็นจังสันจ้ะ แล้วก็ลงมาลงมานี่ลงมานี่ พี่น้องเบิ่ง มาค่ะมาเก็บน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ เก็บเอาเลยเนาะค่ะเนาะต้องไป พยายามที่ว่าเคลียร์ดินออกหลายที่สุดอย่าเอาดินเมื่อ ฟังน้ำตก อันนี้ น้ำตกไปนั่มเก็บเห็ดไปนั่มค่ะพี่น้อง เบิ้งขาเพิ่นค่ะเบิ้งขาเพิ่น มาเก็บน้ำกันค่ะ โอ้ย เอาขอตามาหน่วยเดียว โอ้ยเมื่อ ถ่ายรูปนี่ก็ เออ เพิ่นบานจนเฒ่าพี่น้องเอ้ย อันบ่บ่มีคนเขามาหาบ้านเฮือนเขาอยู่ใกล้เขาก็บ่เขามาหาเด้ค่ะเพราะว่า เมื่อเช้าว่าเขาก็ไปทำงานกันเพิ่นไปทำงานกันแต่ หกโมงเช้าพุ่น ข่อยก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อไปแต่ทางอื่นบ่กล้าเข้ามาถ้าบ่มีคนพามา มื้อนี้ หลายคักพี่น้องเอ้ยจังไดจังมาหลายคักแท้ เนาะพวกเพิ่นเก็บไปขายเพิ่นก็สิได้จังซี่ หมู่เพิ่นที่เพิ่นเก็บเห็ดขายเพิ่นก็สิไปพ้อ จังซี่ล่ะข่อยว่า อู้ สงสัยสิเป็นรอบสุดท้ายของปีบ่จังหลายคักแท้ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องข่อยว่างกล้องก่อนเด้อจ้า